โอ้โห สวยมากๆค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศของภูพันตานะคะอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี เป็นการฟินมากนี่สวยมาก ดูค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยจริงๆค่ะ รอบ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 ตัวเรานะคะ สวยเกินคำบรรยาย สวยปังสวยเวอร์เข้ามาต้องว้าวยาวๆเลยดู อิ่มใจเลยนะคะวันนี้ สวยมากจุ๊จุจุ๊จุ๊ต้องขอบคุณน้องจุ๊บนะคะพามานี่คนเก่งของเรานี่ ถ่ายจนแบตหมดอ่ะ <laughs> แบตหมดแบตหมดนี่ก็สวยมากดู ดูค่ะ
แล้วพระอาทิตย์ตกในหน้าหนาวมันสวยด้วยเนาะ
เนาะมันจะเป็นสีแบบแสงแบบอุ้ยทุกคนขอโทษค่ะนี่ดูสิ
แต่มันตกเร็วอ่ะ
มันตกเร็วต้องเอาบรรยากาศนี้ไว้
มันไม่ได้ตกเร็วหรอกภูเขาลูกนี้มันใหญ่มันบางเร็ว
<laughs> นี่อะนางแบบวันนี้ให้เป็นนางแบบวันหนึ่งหันมาค่ะตากล้องนี่ <laughs> แบตหมด <laughs> แบตหมดถ่ายจนกันแบตหมดอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะข้างบนกันนะคะทุกคนก็ไปชมบรรยากาศหมูกระทะเนาะ